หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของผีดิบกันมาบ้าง มีความเชื่อกันว่ามันจะออกมาดูดเลือดผู้คนในยามค่ำคืน คลิปนี้ทางทีมงานหลอนไดอารี่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของผีดิบประเทศจีน ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันครับ ผีดิบตามความเชื่อของจีนจะเรียกว่าเจียงซือแปลว่าซากศพหรือผีดิบ ซึ่งลักษณะของมันนั้นจะมีผิวขาวซีด มักปรากฏตัวในเครื่องแต่งกายชุดขุนนางสมัยก่อน เคลื่อนที่ด้วยการกระโดดไปมาในเวลากลางวัน ผีดิบเหล่านี้จะหลบแสงแดดอยู่ในถ้ำหรือนอนหลับในโลงศพส่วนในเวลากลางคืน มันก็จะตื่นขึ้นมาและออกตระเวนสูบพลังชีวิต หรือที่ชาวจีนเรียกว่าพลังปราณของผู้คนและสัตว์อื่นๆซึ่งแตกต่างจากความเชื่อเรื่องผีดิบจากฝั่งตะวันตกซึ่งจะกินเลือดมนุษย์เป็นหลัก บางตำนานเชื่อว่าที่เจียงซือลุกขึ้นมานั้นเป็นผลจากการที่ศพถูกเพิกเฉยไม่ได้รับการฝังและดูแลอย่างเหมาะสมทำให้กลายเป็นเจียงซือเมื่อถึงเวลาค่ำคืนศพเหล่านั้นก็จะดูดซับพลังงานจากแสงจันทร์หรือดวงดาวทำให้ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวได้และเมื่อถึงยามพระอาทิตย์ขึ้นก็จะต้องกระโดดหาที่หลบซ่อนวิธีป้องกันเจียงซือนั้นคือการโปรยเมล็ดพืชหรือข้าวไว้ตามทางเดินหรือหลังคาบ้านเพื่อถ่วงเวลาให้เจียงซือนับเมล็ดข้าวจนถึงเช้าเมื่อมันพบเห็นเมล็ดข้าวมันก็จะก้มลงไปนับทีละเมล็ดพอพระอาทิตย์ขึ้นพวกมันก็จะรีบกระโดดหาที่หลบซ่อนต้นกำเนิดของผีดิบเจียงซือนั้นคือเรื่องราวความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่เชื่อว่าเมื่อมีคนตายศพของคนเหล่านั้นจะต้องถูกฝังในบ้านเกิดซึ่งในสมัยก่อนนั้นการเดินทางยังคงเป็นเรื่องยากลำบากจึงมีการว่าจ้างนักบวชให้นำศพกลับบ้านนักบวชเหล่านั้นจะทำพิธีปลุกศพให้ลุกขึ้นมากระโดดตามกันเป็นขบวนตามจังหวะของการสั่นกระดิ่ง ซึ่งความจริงแล้ว ศพเหล่านั้นไม่ได้กระโดดเองแต่เป็นการเคลื่อนย้ายศพด้วยพิธีกรรมที่ถือเป็นความลับที่ห้ามไม่ให้คนทั่วไปเห็น โดยวิธีการนั้น คือการจัดศพให้อยู่ในท่ายืนแล้วสอดลำไม้ไผ่ไว้ใต้รักแร้ โดยผูกแขนทั้งสองข้างไว้กับไม้ไผ่ และใช้คนแบกปลายลำไม้ไผ่ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังฝั่งละหนึ่งคน เพื่อใช้แบกหามศพไปยังบ้านเกิดของคนคนนั้น โดยจะมีนักบวชคอยสั่นกระดิ่งตลอดทาง เพื่อให้ชาวบ้านบริเวณนั้นทราบว่ากำลังทำพิธีอยู่ เพราะพิธีนี้ถือเป็นลางร้ายสำหรับผู้ที่พบเห็น ซึ่งบางครั้ง อาจจะต้องขนศพ สองถึงสาม ศพในคราเดียว ทำให้เมื่อผู้คนทั่วไปที่พบเห็นพิธีกรรมจึงมักเข้าใจผิด และเกิดความเชื่อเรื่องเจียงซือขึ้นมา ความเชื่อเรื่องเจียงซือนี้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องจนกลายเป็นที่โด่งดัง และมีผู้คนรู้จักอยู่ไม่น้อย แม้แต่ในประเทศไทย ที่บางคนก็คุ้นชินกับเรื่องราวของผีดิบจีน หรือที่บางคนเรียกว่าผีกองกอยจีน ก็จบไปแล้วนะครับ กับตำนานผีดิบประเทศจีน หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ